สนับสนุนโดย Best Way Bangkok ที่นอนเป่าลมอัตโนมัติ Camp Art ศิลปะแห่งการแคมปิ้ง สายยางต้องโตโยก by TTT Corporation สายยางญี่ปุ่นแท้เกรดพรีเมียม ทนทานปลอดสารพิษ มาตรฐานการผลิตขั้นสูง ทำสวนอย่างมีสไตล์ด้วยเครื่องมือสวนไร้สาย Cat Garden Tools by TTT Corporation ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Camp safari วิถีคนแคมป์รายการที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ พบเรื่องราวการเดินทางและใช้ชีวิตในวิถีของชาว camper ค้นหา rare item จากทั่วทุกมุมโลก ออกไปใช้ชีวิตในแบบของคุณ
เป็นเจ้าของแบรนด์ Urban Forest ค่ะ
เพื่อนๆ พี่ๆนะที่ดูรายการอยู่ วันนี้เขาคือเจ้าของแบรนด์เขาเรียกว่าเป็น tarp แบรนด์เนี้ยเขาทำมากี่ปีแล้วครับ
Tarp ของเขามีความแตกต่าง
ราคาเปิดตัวที่เกาหลีประมาณเท่าไหร่ครับ สมัยก่อน
ประมาณล้านสอง
เขาทำมา collab กับญี่ปุ่นนะครับ
มีแค่สูงถึง 50 ชิ้นนะฮะ
50 ตัวเหมือนกับตัวเมื่อกี้ 50 ชิ้น
รายการ Camp safari วิถีคนแคมป์วันนี้ PS จะพาเราไปงาน tarp ของแบรนด์ Urban Forest แบรนด์ดังจากประเทศเกาหลี โดยจุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่ทิกเกอร์แคมป์จังหวัดนครนายก งานวันนี้จะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ พบกับพี่เอสนะฮะในรายการ Camp safari วิถีคนแคมป์นะครับ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เพชรก็พามาเที่ยวนะครับ ต่างประเทศนะครับ
พาผมมาไหนครับเนี่ย
เป็นงานกาง tarp ที่เกาหลี
อ๋อเกาหลีเขาก็มีถนนลูกรังหญ้าแบบนี้ด้วยเหรอ
อุ้ยนี่คุณดู안녕하세요
อ่า 안녕하세요
นี่ดูเป็นไงแขกรับเชิญผม
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นไหมก็พูดสวัสดีครับได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
อันนี้ผมมีล่ามคนสวยมา ชื่ออะไรคะแนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะ ชื่อเบลค่ะ
อ๋อน้องเบลเป็นเกาหลีเป็นคนเกาหลีปะ
อ๋อ น้องเบล
เป็นคนไทยค่ะ
เนี่ย เป็นคนไทย
นี่แต่ยังอยู่เกาหลีอะเรามีล่าม
แต่หน้าแต่หน้าเหมือนเกาหลีไปอยู่ที่เกาหลีมา
เคยอยู่ค่ะ1 ปี
โอ้ก็อยู่นานเนาะ
แนะนำตัว
สวัสดีครับ 안녕하세요. 저는 한국에서 어반 포레스트를 운영하는 정도식입니다. 반갑습니다.
เขาพูดว่าอะไรฮะ
เขาบอกว่าสวัสดีค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์ Urban Forest ค่ะ ชื่อจองโดชิกค่ะ
อ๋อเป็นเจ้าของแบรนด์ด้วยเหรอฮะอ๋อแบรนด์ของเกาหลีเนาะ
เอางี้วันนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า
ครับ
ว่าวันนี้ทำไมเขาถึงอยากมาเที่ยวเมืองไทย
저는 이제 두 번째인데 작년 11월 달에 같이 캠핑을 했었고 이번에 같이 두 번째 캠핑인데 올 때마다 놀란다고.
อ๋อ คือครั้งนี้เขามาเป็นครั้งที่สองค่ะ ครั้งแรกมาเมื่อเดือน10ปีที่แล้วเดือนตุลาปีที่แล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าสนุกค่ะ ก็เลยมาอีก
ต้องบอกก่อนพี่หลุยว่าเพื่อนๆพี่ๆนะที่ดูรายการอยู่ วันนี้เขาคือเจ้าของแบรนด์เขาเรียกว่าเป็น tarp
อ่า
ก็คือหลังคาแหละ แต่เป็นห้องรับแขก
อ่า อ่าฮะ
ซึ่งกันร้อนกันฝนอยากรู้ว่าเจ้าของเนี่ยเขาเปิดมากี่ปีแล้วครับแบรนด์เนี้ยเขาทำมากี่ปีแล้วครับ
2013년에 시작을 했어요.
ตั้งแต่ปี 2013 ค่ะ
อ๋อ2013กี่ปีแล้วพี่หลุย
เกือบ10 ปี
เป็น10 ปีนะแต่มันเพิ่งมาดัง2-3 ปีนี้มากเลยนะ
ที่เห็นเนี่ย tarp ก็ส่วนใหญ่ก็จะทรงเดียวกันเกือบหมดนะฮะเกือบทั้งหมด 70%จะเหมือนทรงเดียวกันแต่เนี้ย มาเห็นเนี่ยอย่างผมมาเนี่ยเรารู้แล้วเฮ้ย tarp ของเขามีความแตกต่าง แตกต่างอย่างที่เราเคยเห็น tarp ทั่วๆไปที่นี่เขามีการพัฒนาจากสีสันเพิ่มลายเส้นเพิ่มความทนทาน
ทำไมเขาคิดจะทำ tarp อย่างเดียวเพราะอะไรครับลองถามมาหน่อย
텐트도 하고 있어요.
อ๋อเขาทำเต็นท์ด้วยสองอย่างค่ะ เป็นโดมเต็นท์เป็นมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่
อ๋อ
ราคาเปิดตัวที่เกาหลีประมาณเท่าไหร่ครับสมัยก่อน
한국 돈으로
ประมาณล้าน ล้านสอง
เป็นไง tarp เนี่ยล้านกว่าพี่หลุย
ล้านสองเงินเกาหลี
อ๋อเงินเกาหลีล้านสองเงินเกาหลีตกใจเลย
โอ้ย
อันนี้ไซส์เล็ก
อ๋อไซส์เล็ก
ประมาณ 30,000
큰 거는
อ๋อประมาณ30,000 บาทไทย
ถ้าไซส์ใหญ่ประมาณ2.7 ล้านค่ะ
โอ้โหเป็นไงพี่หลุย2.7 ล้าน
ใช่จะเป็นเงินไทยเท่าไหร่ฮะ
วอน
ประมาณหกน่าจะ60,000
โอ้โห
60,000
60,000เหรอ
เพราะจริงๆแล้วถ้ามุมมองของคนที่อย่างเราคนเล่นแคมป์ถ้าคนเพิ่งเริ่มเล่นเขาจะมองว่าโอ้โห tarp อันเดียวนี้ตั้ง5-6 หมื่นเต็นท์นี่ 5-6 หมื่นมันแพงมากแต่คุณภาพกับราคาน่ะมันต้องสมดุลกันด้วยนะฮะ
แพงแพงกว่าเต็นท์อีก นี่ไม่ได้หาดูง่ายครับ เมืองไทยจะมีตัวแทนจำหน่ายเข้ามาเร็วๆนี้นะครับผมบอกกันเลยท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็มาพบกับ
อ่า
tarp ในปี 2025 อันนี้เขาได้ไอเดียจากอะไรครับเนี่ยสีสันแบบโอ้โหลวดลาย
อ่าฮะ
이 타프는 이제 일본의 콜로니스타라는 브랜드가 있어요.
โคโลนิสตา
아,
อันนี้เป็นแบรนด์ที่เป็นที่เขา collab กับแบรนด์ทั้งญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อชื่อแบรนด์อะไรครับที่ collab
โคโลนิสตาโคโลนิสตา
예, 예.
อ๋อสวยงามมากและตรงเนี้ยท่านผู้ชมอยากจะบอกว่าเขาเป็นรอยเย็บแล้วก็มีซีลที่ทนทานมากพี่ดุ๋ย ที่ของเขาดังตรงนี้ นะฮะฝนตกเนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้เลย นะครับเขาทำมา collab กับญี่ปุ่นนะครับ
มีแค่สูงสุด 50 ชิ้นนะ
50 ตัวเหมือนก็ตัวเมื่อกี้50 ชิ้น
ครับ
คนที่ซื้อไปคนแรกก็สบายแล้วกำไรแล้วได้ดีเซลแล้ว
สบาย นะฮะ ครับผม
นะแล้วน้องมีกี่ชิ้นคะเนี่ย
อ๋อไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลย
ไม่ คือมาอาศัยเขานอนอ๋อครับผม
ที่เขาชอบในนี้เขาชอบอะไรสุดที่เขาทำมา
그럼 저쪽으로 가야 되는데? 오케이.
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า
아,
ครับ
ที่เขาชอบที่สุดคืออันไหน
เจ้าของเขาของแบรนด์มาเองนะครับ
โอเค
ท่านผู้ชมครับเจ้าของ tarp บอกว่าเขาชอบตัวนี้มากเลยเพราะเขาทำมา
ประมาณ
7-8 ปีแล้ว
7-8 ปีใช่ค่ะ7-8 ปีที่แล้ว
เขาชอบเพราะอะไรอย่างนี้ดีกว่าตัวนี้
เวช่วย
얘는 이제 실버 코팅이에요.
เขาชอบตัวที่มัน coating มันเหมือน coat ไม่เหมือนตัวอื่น
โอ้ คือมีความภูมิใจว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
ยังมีขายอยู่ไหม
못 사요.
คันหนึ่งอ่ะไม่ได้แล้วค่ะ
แล้ว แล้วคิดว่าจะผลิตตัวใหม่ที่คล้ายๆแบบนี้ไหม
비슷 한 거는 지금 없어요.
เดี๋ยว ตอนนี้ไม่มีค่ะไม่มีแผน
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณโตชิขอบคุณน้องเบลนะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินดูเต็นท์อื่นนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ อ่า ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ I like Thailand.
อ่า อ่า
ทุกคนเนี่ยส่วนมากจะเอา tarp มาโชว์กัน
อ่า
tarp เนี่ยมีประโยชน์อย่างไรท่านผู้ชมคงไม่รู้จริงๆแล้วเต็นท์อ่ะเวลาเรานอนเนี่ยเรานอนแค่กลางคืนนะ
อ่า
แต่จริงๆกลางวันเราอยู่กับ tarp ซะส่วนใหญ่แล้วก็ tarp พวกนี้พี่มันต้องกันร้อนได้
อ๋อ
ถ้ากันร้อนไม่ได้มันกลายเป็นเตาอบเลย
อืม
เดี๋ยวผมพาดู tarp อันนี้เจ้าของเป็นใครเนี่ย อ๋อพี่โจสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับพี่โจสวัสดีครับ
อันนี้ยี่ห้ออะไรพี่
เป็นThe Art X กับ Urban ครับ
อ๋อถึงว่าทรงนี้ไม่เคยเห็น
อ่า
เอ๊ะทรงนี้มันจะคุมได้เหรอพี่ถ้าท่านผู้ชมดูทางบ้านเพื่อนๆดูว่า
เอ้ย
แสงมันจะเอารอดไหมพี่รอดไหม
ก็รอดอยู่นะครับ
แล้วมอนฝนตกเอาอยู่ไหม
ก็ทิ้งไว้ทั้งคืนเลยครับเมื่อคืน เราสามารถที่จะปรับองศาแล้วก็ลดเสา
อ๋อ
แล้วก็ทำเป็นแบบเหมือนเสือหมอบแมวเซาได้อะพี่
อ๋อเสือหมอบแมวเซาสับเขาท่านผู้ชมครับเนี่ยเพื่อนๆยี่ห้อนี้มันดีอย่างคือเชือกเนี่ยเขาหนามากตอนคืนพี่หลุยสะท้อนแสงด้วย
อ๋อใช่
นะครับส่วนมาก เชือกเนี่ยจะสะดุด
อ่า
ปากแตกหมดละ
ใช่
นะครับแล้วก็ตัวล็อกเนี่ยพี่ดูเขาออกแบบดีไซน์ง่ายๆเลย นี่ดึงมาง่ายๆครับวิธีดึงเนี่ยเราก็โยกนี่มาข้างตัว ปึ๊บตึงเป๊ะเลยง่ายๆเห็นไหมครับไม่ต้องมานั่งผูกเหมือนสมัยก่อนแล้ว
ใช่
และดูองศาที่เขาเย็บ เห็นไหมก็ตึงวัสดุตัวนี้เป็นอะไรพี่โจพอมีความรู้ไหมที่เราได้คุยกัน
โอ้
ตัวนี้เป็นผ้าลิขสิทธิ์ของทางแบรนด์นะครับ แต่สังเกตตัวนี้จะเป็นลักษณะของดาวกระจาย
อืม
ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันแรกคือตัวสีแดงจะเป็นรวงผึ้ง
เออ
อ๋อ
อ๋อ
จะเป็นลิขสิทธิ์ขอเรียนเชิญทางฝั่งนี้นะครับ
อ่ามามา
ครับ
นี่ครับที่มันจะบอกว่า
มา
คุณสมบัติมันจะเป็นพวกผ้ากันไฟครับ
อ๋อ
นี่จะเป็นลิขสิทธิ์คือถ้าโดนไฟในระยะเวลาที่ไม่นานมาก คือไม่ได้แบบโหมเผานะ แบบโดนแค่สะเก็ดหรือเปลวเนี่ยมันจะไม่ไหม้มัน
โอ้โห
กันไฟด้วย
ตัวไอสัญลักษณ์ตัวนี้คือกันไฟครับ
ว้าว อ๋อถ้าวิกันไฟก็คือเวลาเราเผาเล่นฟืนมันปลิวสะเก็ดมาไม่เป็นไร
ใช่ ใช่ครับ
อ่า
ลองไหม
ฮะ
ลองไหม
เพื่อ จะลองเพื่ออะไร
เขากันไฟ
แล้วไม่ใช่ของเราเนี่ยแต่ก็กู้บ้าไปไม่มีตังค์ใช้เขาด้วย
เพื่อ
แต่เป็นสิ่งที่เราไม่อยากใช้หรอกครับคือมีไว้
อ่า ความจำเป็น
ใช่ครับมีไว้เพื่ออุบัติเหตุ
ในเหตุจำเป็นฮะ
โอ้โหที่หาดูยากครับสาวสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า อ่ะ ทำไมหนูมาไม่พาลูกพาผัวมาด้วย
สวัสดีจ้า
พาลูกพาผัวอะไร
อ้าว
อ๋อ
มาทำไมมากางเต็นท์
จริงเหรอ เอาดูเขากลางดูเขากลางดูเขากลางสิ
โต
ยังไงดี
เขากลางไงเนี่ยนี่กลางไง
นี่เต็นท์อะไรครับ
กลางไง นี่ชื่อเต็นท์ยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
เต็นท์ของ
พ่อค่ะ
อ๋อของประเทศอะไรครับเนี่ย
ญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่นโอ้โห
ค่ะ เขินไหมเนี่ยไม่เคยมีใครมายืนมอง
ใช่แล้ว
ไม่อันนี้หาดูยากครับเราเห็นแต่พวกผู้หญิงเกาหลีกลางนะ
โอเค ใกล้จะเสร็จแล้วว่ะ ถือว่าเก่งนะ
โหนี่ดูเขาเป็นนั่นเนี่ยดูใช้สมอดิเห็นไหม สมอเบอร์นี้พี่ดูด้วยเห็นไหม โอ้โห สมอเช่งดีสแตนเลสอย่างดีเลย
ครับ
แต่จริงๆพี่หลุยสังเกตน้องเขาไหม เขามีการแฟชั่นในการแต่งตัว ดูกางเกงดูเสื้อผ้าดูโอ้โหเห็นบอกแล้วมันเป็นแฟชั่นแล้วตอนนี้
อันนี้กางเกงที่ฝากซื้อได้ไหม เท่เท่
อันนี้เขาไว้ใส่นี่สมอ เห็นไหม
ไม่ใช่แล้วนะเดี๋ยวก็พอดีทิ่มตีนแหกพอดี
ดูฮะ วันนี้พี่เอสได้ปลูกต้นอ้อยไว้ได้กินแล้วเป็นสายพันธุ์สุพรรณ50นะครับตัวนี้น้ำหวานมากสดๆเลยนี่ใช้วิธีเกษตรอินทรีย์ ตัวนี้นะครับเราต้องตัดที่โคนต่ำที่สุดเพื่อว่าจะให้หน่อขึ้นมาใหม่นะครับจะได้หลายรอบเลยเห็นไหมฮะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเนี่ย ไม่ต้องมาใช้มีดใช้อะไรแล้วสบายแล้วนะครับแค่2ท่อนเนี่ย ได้น้ำประมาณ1ลิตร ไม่แล้วที่ดีๆมีไม่ยืนต้องมาสัมภาษณ์ตรงนี้ทำเพื่อ
ไม่ใช่ที่มึงทำกับกูเนี่ยแหละ แม่ยังมีหน้ามาอย่ามาบอกว่าพี่ยืนอย่างนี้ สุพีม
คนออกแบบไปคิดอะไรอยู่พี่ว่าเขาคิดอะไรอยู่
คงครอบครัวก็คงโดนงูเหลือมกินเข้าไป อันนี้ผมบอกได้เลยแต่ไอ้แจ๊สเห็นไอ้แจ๊สชอบมากเพราะไอ้แจ๊สเป็นคนที่แบบสายสุพีมเขาสุดเลย
สนับสนุนโดย Camp safari แคมป์ริมน้ำในป่าสนกลางกรุงตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันการจัดงาน สายยางต้องโตโยก by TTT Corporation สายยางญี่ปุ่นแท้เกรดพรีเมียมทนทานปลอดสารพิษมาตรฐานการผลิตขั้นสูงทำสวนอย่างมีสไตล์ด้วยเครื่องมือสวนไร้สาย Cat Garden Tools by TTT Corporation สนับสนุนโดย Camp safari แคมป์ริมน้ำในป่าสนกลางกรุงตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันการจัดงาน สายยางต้องโตโยก by TTT Corporation สายยางญี่ปุ่นแท้เกรดพรีเมียมทนทานปลอดสารพิษมาตรฐานการผลิตขั้นสูงทำสวนอย่างมีสไตล์ด้วยเครื่องมือสวนไร้สาย Cat Garden Tools by TTT Corporation Red Sun สารเร่งลำไยเร่งดอกลูกใหญ่ไซส์ AAA
เพื่อนๆครับทุกคนเนี่ยบอกว่าเพชรครับผมอยากจะไปกางเต็นท์อยากให้เพชรเนี่ยหารถให้มาเข้ากับเต็นท์เพราะตอนนี้นะครับเทรนของรถกับเต็นท์เนี่ยเข้ากันมากทางญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ได้เอารถปีเก่าๆมาแต่งแล้วก็มากางเต็นท์ข้างๆรถตัวนี้เป็นรถอีกตัวนึงนะครับตอนนี้เป็นรถที่ rare item คือ Toyota Land Cruiser ปี 97 แต่ว่าเพชรก็มาแต่งเป็นออฟโรดวิ่งทั้งในป่าได้และทั้งบนถนนดำได้ตัวนี้เพชรก็แต่งมาเยอะเปลี่ยนล้อแม็กนะครับใส่โช้คของ Hotbit นะครับต้องมาดูข้างหลังว่าเพชรมีอะไรมานี่ครับ วันนี้เพชรมีของเล่นไหมครับจะดูดิว่าล้างจะสะอาดหรือเปล่าเดี๋ยวเพชรจะลองล้างให้ดูนะครับ อุปกรณ์ของสายยางเนี่ยนะครับยิ่งแข็งแรงทนทานขึ้นเป็นโลเรียงสายให้เลยเนี่ยครับง่ายๆเสียบเข้าไปปักนะครับ โอ้โห นี่ครับ สายยางแรงมากนะครับไม่ต้องมีปั๊มน้ำ เดี๋ยวพี่จะฉีดดูโช้คก่อนเนี่ยวันนี้เราเล่นสักเขอะเลย นี่แค่แรงดันน้ำธรรมดา เขามีตัวรีดแรงดันนะครับ นี่ทำให้เป็นฝอยได้ แอตแลนติสรุ่น Auto Glide ม้วนเก็บง่ายสายเลี้ยงสวยด้วย Roller Glide สำหรับคนรักรถนะครับต้องสายยางแอตแลนติส พี่หลุยวันนี้เราก็มาพบกับคนที่เขาจัดงาน
ครับผม
ครั้งที่หนึ่ง
นะฮะ
แล้วพี่ทำ
คนจัดงานคุณเอกเนี่ยนะ
คุณเอก
นะครับ
แล้วไม่แล้วที่ดีๆมีไม่ยืนต้องมาสัมภาษณ์ตรงนี้ทำเพื่อ
ไม่ใช่ที่มึงทำกับกูเนี่ยแหละ แม่จะมีหน้ามาจะมาบอกว่าพี่ยืนอย่างนี้ นี่เดี๋ยว
เชือกอะไรเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ นี่อะไรคุณจะยึดอะไรนักหนา
เห็นว่ามีพายุก็เลยเราก็เลยต้องลงอย่างแน่นหนาเลยพี่
เชือกเส้นเล็กขนาดเนี้ย
ใช่ครับ แต่ว่า12 หมุดก็โอเคอยู่ครับ
อ๋อนี่ปัก
อุ้ยตึงนะ
เดี๋ยวนี้เริ่มเป็นคนนี้อ่ะคุณจะเล่นกับผมนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมเล่นคุณเยอะเลยนะถ้าคุณเล่นกับผมอย่างเงี้ยนี่มันทรงอะไรนะของคุณทำไม
ไม่ มัน ตึง
ตัวนี้ทรงใหม่ล่าสุดเลยครับของ Urban Forest ก็เป็นทรงเล็กซ่าครับเพิ่งวางขายไปเนี่ยล่าสุดเลย
แพงไหมพี่เอก
ตัวนี้ราคาไทยก็ประมาณ8 8 9 พัน
อ๋อก็โอเคนะ
นะ
ก็โอเค
ฟังได้นะพี่หลุย
โอเคก็ถือว่าได้อันเนี้ยเท่ ถ้ามองกันในมุมของความเท่อันนี้คือเท่
ดูเต็นท์ตรงนี้ เต็นท์นี้เป็นเต็นท์ที่เอาหนังงูเหลือมมาทำ
อ๋อครับผม
นี่
เดี๋ยวอยากจะพูดอะไรก็พูดไป
<laughs> นี่
สุพีม
คนออกแบบไปคิดอะไรอยู่พี่ว่าเขาคิดอะไรอยู่
คงครอบครัวก็คงโดนงูเหลือมกินเข้าไป
อารมณ์หยุดมันนอนในท้องงูเหลือม
แต่ดีนะเราก็รู้สึกว่าเราเข้าไปนอนเนี่ยนอนในท้องงูเหลือมอันนี้ผมบอกได้เลยแต่ไอ้แจ๊สเห็นไอ้แจ๊สชอบมากเพราะไอ้แจ๊สเป็นคนที่แบบสาย
นะ
Supreme เขาสุดเลย
โอ้โหนี่เฉพาะ
เขาสุดเลย
North Face ก็แพงอยู่แล้วแล้วมี Supreme เพิ่มอีก
เป็น collab กันอีก
อ๋อแจ๊สชอบ
แจ๊สก็ชอบ Supreme มาก
เดี๋ยวขายให้แจ๊ส
ตอนนี้ที่เด็ดตรง
วันนี้เราก็ตื่นเต้นแล้วเนี่ยเห็นตึงแบบงานสวยมากเนี่ย
tarp แล้วตึงแบบตึงจริง
โอ้โหดู
เพราะแต่บางทีมันก็จะมีการเรียนรู้เหมือนกันนะการกาง
ดิ
tarp นะครับก็เข้าไปดูใน แคมป์ซาฟารีวิถีคนแคมป์ของเราได้เราจะมีวิธีสอนการ กาง tarp ที่ถูกต้อง
อ่า
นะเพราะบางคนเนี่ยเอาไปอย่างเงี้ยเห็นอย่างเงี้ยตึงเอ๊ะทำไมปลาซื้อไปกางเองกางง่ายก็ไม่ตึง
อืม
มันเกิดจากอะไร
บางคนกลางแล้วโดนล้มที่ กระเด็นหมดอันนี้คือกลาง
ก็เดี๋ยวเราจะมีวิธีการให้ท่านผู้ชมดู
นิ่ง
นะครับ
นะครับตั้งแต่ใช้สมอบกใช้เชือกไงเสายังไงเต้นยังไง
ครับผมสนใจอันไหนชอบอันไหนก็ติดต่อมาทางรายการเราได้
นะครับ ได้
นะเราเป็นช่องทางผ่านเพื่อท่านอยากได้ของสินค้าที่หายาก
ครับ
นะฮะแคมป์ซาฟารีเราพอจะหาให้ได้แล้วกันเนาะ
ได้ ก็จะมีน้องเป็นครูกูรูพวกนี้เขาจะหาของแปลกมานำเสนอเรามาป้ายยาเราตลอดขอบคุณคุณเอกมากเดี๋ยวอีกหลายเต้นเลยขอบคุณคุณเอกครับ
ครับผม ไป
ยังไงอยู่ที่ไหนเนี่ย
อ
บอกท่านผู้ชมหน่อยดิ
ยู่ในน้ำครับ
โอ้โห
ก็ถามว่าอยู่ไหนก็ได้อยู่ในน้ำ
สถานที่พี่หลุย
อ๋อสถานที่ก็คือ
โอ้โห
ลานกางเต็นท์ทิกเกอร์แคมป์นะครับ
แปลว่าอะไร
ทิกเกอร์ ก็มันก็คือทิกเกอร์คล้ายๆเสือแหละแต่ตัวเล็กกว่าเสือหน่อย
อ๋อ
แต่มีขนเหมือนหมา
เฮ้ย
มีหางเหมือนแมว
นี่พี่มีความรู้เยอะเนี่ยแต่พี่เมืองไทยนี่เราเที่ยวหน้าร้อนนี่หน้าฝนจะพี่
พฤษภาที่จริงมันยังอยู่ช่วงหน้าร้อนนะ
อ่า
ทุกคนอยากจะมา test ว่า tarp ของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไง
อ่า
ว่ามันจะทนแรงฝนแรงพายุได้ไหม
เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเขาจะเอาอยู่ไหม นี่โอ้โหนี่เซียนเลยดูเซียนกลางท้า โอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝนจะมาแล้วครับสวัสดีครับทันไหมครับ
รีบๆกลางเลยครับ
น่าทันนะ
ทันไหมไม่หมายถึงเราอะกลับไปที่รถเราอะทันไหม
ไม่ อ๋อไม่น่าทันนะ
เขาไม่เป็นของเราไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยวโอ้โหนี่ดูนะครับ ทุกคนต้องมี tarp สิ่งนี้อ่ะเดี๋ยวจะดูเรื่อยนะครับทุกคนก็จะรอดไหมฝนจะตกครับพี่หลุยดูดิ
ไป
ทันป่ะโอ้โหนี่ดู tarp นี่สวัสดีครับพี่
นี่ มาเดี๋ยว มากันขนาดนี้ทำไมไม่ใช้ tarp โต๊ะจีนนะฮะผมว่าง่ายกว่า
นี่ยังมาไม่หมดนะครับ
อ๋อ
แล้ว
ยังมีมาอีก
อ๋อ
โอ้โห
ผมรู้จักนะเต็นท์โต๊ะจีนน่ะ
อันนี้คิดว่าจะรอดไหมครับวันนี้พายุเข้าจะรอดไหม
รอดไหม
รอด
รอด
มันมีเทคนิคการ tarp นะให้เราอยู่ได้
แต่เงี้ยจะไม่รอดนะฮะ
เวลาไม่อย่างนี้
ฮะ
สมมติว่าเวลาฝนมาเอาเสาที่ออก
อ่า
หมดเลยสี่ข้าง แล้วก็คุม
ไม่ก็ออกทั้งหมดเลยแล้วก็นอนนี้เราผ้าคลุมไหม
ฮะ <laughs> ไม่ใช่นี่
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่เขามืออาชีพดูดิ
อ๋อ
ฝนกำลังจะมาครับนี่รอดไหมครับเนี่ยฝนมาคิดว่ารอดไหมครับเต็นท์นี้ รอดนะครับเดี๋ยวผมจะมาดูตอนฝนตกอีกทีนะครับ
เรารอด
วันนี้มีเมนูอะไรครับพี่วันนี้
เนื้อย่างแล้วก็ชาบูครับเนื้ออุ้ยชาบูน่าสนผมมากินเป็นเพื่อนได้ไหมอ๋อโอเคครับนะเดี๋ยวถ้าว่างผมจะมากินเป็นเพื่อนเนาะ
โอ้โห
อันนี้ก็แบบเรียบๆ
กิน
อยู่แบบเรียบๆง่ายๆ
เรียบ นี่ครับวันนี้จะดูว่าเขาจะอยู่หรือเปล่า จะเอาอยู่หรือเปล่า
เฮ้ยอันนี้อยู่อันนี้อยู่อันนี้อยู่
แต่ต้องระวังกิ่งไม้ป่ะฮะ ครับ
ระวังครับเพราะว่าพอลมแรงๆ
ฝนไม่อะไรผมดูแล้วกิ่งไม้ต้องระวังนิดนึงนี่ทับตัวเดียวกลางดูไปดูดิทำไมต้องกลางเยอะขนาดนี้เอาไปดูดิ
ซากปูนมัน นี่ทับตัวเดียวที่กลาง 4-5 คนเลยครับ
ขนมาหมู่บ้านเลย เอากี่คนครับเนี่ยกี่คนครับ เหรอ
อ๋ อยังไม่ค่อยแข็งแรง
โอเคโอเค จะรอดไหมครับดูแล้วจะรอดไหมครับ
รอดไหมฮะรอดฝนใช่ไหมครับไม่ว่าคุณกลางอะไรจะรอดกันไหม
ไม่ <laughs>
ไป
ป่ะมาแล้วมาแล้วมาเราดีก่อนเดี๋ยวเรารอดูขอบคุณนะครับ
มาแล้ว
เดี๋ยวรอดูว่าจะรอดกันไหมกับฝนวันนี้
มีอะไรกินไหมฮะ
วันนี้
ทำอะไรกินกันบ้าง
หมูกระทะ
หมูกระทะ
โอ้เมนูสุดยอดเลยทำยากมากอันเนี้ย
ไปกันเป็นหมด
ต้องโทรสั่ง ป่ะเดี๋ยวเรากลับมาดูว่ารอดหรือเปล่า
ไปโอเค
เป็นไงพี่วันนี้ตั้งแต่เช้ายันค่ำฝนไม่หยุด
ครับ ไม่หยุด
เป็นไงเราได้ลอง tarp ของจริงดูดิ
นะฮะแต่ดูจากสภาพหลังจากฝนตกหนักๆแล้วเนี่ย
ไม่ทำอะไรเขาไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้เลยต้องยอมรับว่า เป็น tarp ยี่ห้อที่ สุดยอดอีกยี่ห้อหนึ่งเนาะ
โอ้โหถือว่าสุดยอดจริงๆดูดิพายุดูกิ่งไม้หักไงทุกคนนั่งอยู่ชิลไม่รู้สึกอะไรเลย
นะฮะ ฮะ ใช่ฮะ
นะครับ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนๆเรามี tarp ที่ดีเงี้ยออกมากลางหน้าฝนได้เลย
ใช่ ใช่
สบายๆอยู่ได้
และถ้าผมน่ะมีร่มดีๆสักอันหนึ่งนะที่ผมไม่ต้องยืนแบบเนี้ย แล้วกลางแทนที่จะกลางสองคนเฮ้ยคุณนี่เนาะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะฮะนี่
ครับ Element 72
Element 72 นะครับชุดหล่อๆแบบนี้นะครับ
นะครับ
แล้วก็
สายยางโตยก
โตยกแคทนะฮะ
นะฮะเครื่องมือสวนไร้สาย นะครับ
ใช่ครับ
แคมป์อาร์ตของ Rare Item เนี่ยถ้าอยากได้
ใช่
tarp ดีๆไงไปซื้อที่แคมป์อาร์ตเลย
ติดต่อแคมาได้เลย
ใช่ Camp safari
ครับผม
นะครับ Camp safari ก็เป็นพื้นที่ที่ถ่ายอีเวนต์ นะครับ
นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้เราสองคนนะครับกับรายการ
แคมป์ซาฟารี
สวัสดีวิถีคนแคมป์
เดี๋ยวเขาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ
มาดูซิว่าจะพาท่านไปไหนกันนะครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้สวัสดีครับ
ต้องจัดจริงเหรอจริงพี่ผมจองแล้ว
เดี๋ยวก่อนครับอะไร
ในเอเชียมีอยู่ร้านเดียวเปิดที่ตะวันแบงคอกเนี่ยแหละ
นี่ต้องสวดมนต์แบบไอ้นั่นป่ะแฮร์รี่พอตเตอร์ป่ะ
ใช่
โอเลนโซนเชนเชอาซัมเฟล
เฮ้ย
คือต้องยอมรับว่าเยติเนี่ยเขาดังมากและของเขาดีมากดีซะจนแบบเดี๋ยวนี้มันต้องมีของปลอมออกมาก๊อปเลย
เนี่ยรุ่นเนี้ย แล้วสอง แล้วคัน
โอ้โห
ไม่บุ้งเมื่อกี้บุ้ง
อ๋อบุ้งอ่ะบุ้งอ่ะโอ้
โทษแก้วผมอีก
อย่ายุ่ง
แก้ว
เอ๊ะ
เดี๋ยวดูเนี่ย
เขาให้ใครเฮ้ย
ติดตามได้ในรายการ Camp safari วิถีคนแคมป์ทุกวันอาทิตย์เวลาใหม่ 16:10 น.ทางช่อง Top News สนับสนุนโดยสายยางต้องโตโยก by TTT Corporation สายยางญี่ปุ่นแท้เกรดพรีเมียมทนทานปลอดสารพิษมาตรฐานการผลิตขั้นสูงทำสวนอย่างมีสไตล์ด้วยเครื่องมือสวนไร้สาย Cat Garden Tools by TTT Corporation
อร่อยอร่อย
จริงเหรอ
ครับผมแต่อย่าไปทำขายใครเขานะ
ทำไมอ่ะ
แต่อร่อย
เหรอ
พอละพอละชิ้นเดียวพอชิ้นเดียวพอ มันไม่ได้อร่อยขนาดนั้น
โอ้โห
อ๋ออร่อยครับอร่อยแล้วเดี๋ยวผมกลับมาใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรผมมาได้หลายรอบไม่เป็นไรถ้าของกินเยอะขนาดนี้ผมมาได้หลายรอบ
ทุกอย่างเนี่ยคือมันโอเคแล้วรสชาติมัน balance กันดี
พี่ผมบอกว่าไม่มีใครอร่อยสู้เขาในแคมป์นี่แหละ
เพราะว่าเขามีร้านเขาอยู่ร้านเดียว